นี่คือตลาด โอ๊ะป่อยนะครับ เป็นตลาด ทางของชาวกะเหรี่ยงพุทธนะครับ ที่ นับถือศาสนาพุทธนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ ภาษากะเหรี่ยงที่ว่า คังด้งคังด้งนะครับ คือใยแมงมุม ซึ่งเป็นสิ่งที่นับถือของชาว กะเหรี่ยงครับนะฮะเวลาเข้าป่าเข้าอะไรถ้าเจอใยแมงมุม ตามป่าถือว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องยืนเคารพบูชาก่อนนะครับ ก่อนที่จะ เดินทางกันต่อเข้าเวลาเข้าป่าแล้วเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้นะครับเขาก็เลยนำ มาทำเป็นคางด้ง มาปัก เป็นสักการะบูชาในการนำทำพิธีต่างๆนะครับ คางด้งนะมันถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้ ยืนสักการะบูชาให้กันนับถือ นะครับนับถือกันมากครับเป็นชาว กะเหรี่ยงนะครับถ้าเราเจออย่างนี้นะหมายถึงว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปัจจุบันก็ นำมาทำเป็นเครื่องรางต่างๆ แล้วก็ในงานพิธีต่างๆนะครับ สวยงามนะครับ แต่ตลาดส้มป่อยนะครับ อยู่ อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในต่อครับ